Pick a card 18 บวกในหัวข้อค่ำคืนนี้เขาอยากจะทำอะไรกับคุณค่ะ อยู่กับช่อง Jellyhoro นะคะ วันนี้เรามีไพ่ให้เลือก 3 กองนะคะ กองที่ 1 มากับ Aquamarine กองที่ 2 มากับควอตไซ Clear Quartz นะคะ และกองที่ 3 มากับ Howlite ค่ะ อยากให้ทุกคนตั้งสมาธินะคะ นึกถึงคนคนนั้นของคุณ แล้วเลือกจากไพ่จากลำดับจากตัวเลขจากหินจากอะไรก็ได้ที่เรารู้สึกสบายใจนะคะ และ Pick a card แบบนี้เป็น general reading นะ เพราะฉะนั้น ไม่ต้องไปคิดมากถ้าเกิดรู้สึกว่า เอ้ย มันมีบางช่วงบางตอนที่มันไม่ตรงกับเรานะ อันไหนที่มันไม่ตรงกับเราเราก็กองไว้ตรงนี้แหละ เพราะว่ามันอาจจะไปตรงกับเพื่อนๆคนอื่นที่เลือกกองเดียวกับเราพอดีนะคะ อ่ะ โอเค กองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 คืนนี้เขาอยากจะทำอะไรกับคุณค่ะ ใครที่ต้องการเวลาเพิ่มเติมในการที่จะเลือกไพ่นะคะ สามารถ pause คลิปไว้ตรงนี้นะคะ ใครที่เลือกได้แล้ว ลงไปดู time stamp ด้านล่างได้เลยว่ากองของคุณอยู่ที่นาทีที่เท่าไหร่ แล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ กองที่ 1 ไม่ต้องไปไหน อยู่ตรงนี้แหละ กองที่ 1 นะคะ หรือว่าคนที่เลือก Aquamarine นะ Aquamarine สีฟ้าก้อนนี้นะคะ นี่คือกองของคุณ คำทำนายของคุณเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย เริ่มจากเขารู้สึกยังไงกับเราก่อน อ่ะ มา อ่ะ ขอเรียงไพ่ก่อนละกันเนาะ ขอเรียงไพ่ก่อน เดี๋ยวไพ่ 18 บวกจะไว้ด้านล่างนี้นะคะ จะได้แบบ ครึ่งเดียวก็พอเนาะ เผื่อมันอะไร กันก็ว่าไป แต่มันก็จะนู่นนี่นั่นเนาะ โอเค อึบขอเลื่อนนิดหนึ่งนะคะ ขอเลื่อนนิดหนึ่งเนาะ อ่ะ โอเค เบื้องต้นนะ เขารู้สึกยังไงกับเรา เอาจริงๆ หลายๆคนในกองเนี้ย ถ้า ไม่ใช่แฟนอะ ก็คือส่วนใหญ่เป็นคนที่ยังคุยกันอยู่ ยังไม่ได้มีสถานะชัดเจนนะคะ ยังไม่ได้แบบว่า มั่นใจมั่นคงว่าเราสองคนเป็นอะไรต่อกันนะ จากที่ดูจากไพ่เบื้องต้นนะคะ ส่วนถ้าคนที่เป็นแฟนกันแล้วอ่ะ มันอาจจะเป็นช่วงที่ เป็นช่วงตัดสินใจหรือเป็นช่วงที่ความสัมพันธ์เนี่ย มันยัง ไม่ได้แบบว่าหวานหรือมีความสุข ก็คืออาจจะผ่านช่วงที่แบบช่วงแรกของความสัมพันธ์ไปแล้ว ผ่านช่วงหลงไปแล้ว อยู่ในช่วงที่แบบมันเริ่มมีความจริงเกิดขึ้นในความสัมพันธ์มากขึ้น ต้องเผชิญหน้ากับความจริงมากขึ้นนะคะ มันก็เลยเหมือนกับ ก็มีเรื่องที่ เขาก็คีปเราก็คีปแต่ก็เริ่ม พูดไงดี คือเหมือนเป็นช่วงที่เราต้องแบบ ไม่ใช่ช่วงไม่ใช่ช่วงที่ดีของความสัมพันธ์อะเป็นช่วงที่พูดไงดี เริ่มเผชิญหน้าว่าอ๋อเป็นอย่างนี้นะ เอ๊ะเอาไงต่อไปดีเขาเป็นอย่างนี้เราเป็นอย่างนี้เราจะปรับกันไปทางไหนดี คุยกันไปทางไหนดีนะคะ ต่างคนก็ ในความสัมพันธ์นี้นะ อะไม่ว่าจะอยู่ stage ไหนของความสัมพันธ์ ในความสัมพันธ์เนี้ยคุณกับเขาอะเอาแต่ใจทั้งคู่ คนในความสัมพันธ์นี้เอาแต่ใจทั้งคู่นะคะ คิดว่าวิธีการของตัวเองสิ่งที่ตัวเองคิดเนี่ยคือทางออกที่ดีที่สุดคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วในความสัมพันธ์นะคะ แต่บางที <laughs> เราทั้งสองคนอาจจะไม่มีใครแบบว่าถูกเลยก็ได้เนาะอะ แต่มาดูกันว่าแล้วคืนนี้ล่ะเขาอยากจะทำอะไรกับเรานะคะ คืนนี้เขาอยากจะทำอะไรกับเราเนาะ อะ จากที่ดูอะหลายๆคนในกลุ่มเนี้ยไม่ใช่ สิ่งที่เกิดขึ้นครั้งแรกนะคะ มีส่วนน้อยมากที่เป็นครั้งแรก ถ้าเกิดว่ามันเป็นครั้งแรกอะก็คือเขาได้คิดถึงโมเมนต์นี้กับเราอะมาบ่อยแล้วนะคะ เพราะดูจากที่มัน ดูจากไพ่เนี่ยคือ มันมีความที่เหมือนกับค่อนข้างจะรู้แนวกันอยู่แล้ว ค่อนข้างจะรู้ว่าเธอยังไงฉันยังไงนะคะ ในสิ่งที่ทำกันอยู่เนี้ยนะแล้วก็สามารถเริ่มได้เลยนะคะ สามารถเริ่มได้เลย การที่แบบว่าสมมุติว่ารู้สึกหรืออะไรขึ้นมามันจะไม่ได้มีความเคอะเขินมากเกินไปนะ มันสามารถที่จะแบบว่า สามารถ เปิดฉากได้เลยนะคะ ไปกินข้าวแล้วไปต่อกันได้เลยนะ ไม่ได้มีแบบมาเคอะเขินอายอะไรมากมายนะคะ สิ่งที่เขาอยากทำกับเราในคืนนี้นะคะ พาเรากินดีอยู่ดี กินหรูอยู่สบายนะคะ อยากจะอาบน้ำด้วยกัน อยากจะให้เราอาบน้ำให้ แล้วก็อยากจะลองในหลาย ๆ มุมนะ อยากจะลองในหลาย ๆ มุมในหลาย ๆ ที่นะคะ ที่สามารถทำได้นะ แล้วก็อยากจะลองใน position ใหม่ ๆ กับเรานะคะ สิ่งที่เห็นน่ะ มันมีโซฟาอยู่2นะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ายังไม่เคยมีการบริเวณที่เป็นโซฟาหรือเป็นเก้าอี้เป็นอะไรอย่างเงี้ย ให้ลองดูก็ได้ เขาอาจจะแบบว่า โอ๊ะ เธอเป็นคนเสนอก่อนเหรอ แล้วมันเป็นสิ่งที่เขารู้สึกว่า อยากจะทำอยู่พอดี มันก็จะทำให้อะไรๆมันอาจจะเหมือนแซ่บขึ้นนะ แซ่บขึ้น แล้วหลังจากนั้นมันอาจจะ คุยกันได้ง่ายขึ้นก็ได้ในสิ่งที่ต้องคุยต้องปรับกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาจับฉลากกันหน่อย หยิบออกมาได้2ใบ อุ๊ย ลืมมาหยิบให้ดูหน้ากล้อง ไม่เป็นไรเนาะ อ่ะ อ่านให้ฟังก่อน ใบแรก ใบแรกยังเป็นการอาบน้ำให้อยู่นะคะ ใบแรก confirm ไพ่อะ confirm ไพ่ว่า เขาอยากให้เราอาบน้ำให้เขา และเขาก็อยากให้เราขอให้เขาอะเป็นคนอาบน้ำให้เรานะคะ นะ ในกระดาษดูดิ อาบน้ำ อ่านทันปะ ถ้าไม่ทันไม่เป็นไร แต่ว่า ขึ้นมา confirm ไพ่ด้านล่างนะคะว่าการอาบน้ำให้กันและกันเนี่ย น่าจะเป็นอะไรที่มันเหมือนกับมาเพิ่มรสชาติเพิ่มสีสันนะคะ และเป็นสิ่งที่เขารู้สึกว่าอยากจะทำกับเราในค่ำคืนนี้เนาะ อ่ะ ใบที่สอง ใบที่สองเขาอยากให้เราใส่เสื้อผ้าเขา อ่ะ กลุ่มเนี้ยเคยใส่เสื้อผ้าอีกฝ่ายหนึ่งหรือยังอะ ถ้าเกิดว่ายังอาจจะ คืนนี้อาจจะเป็นฤกษ์งามดีนะคะ สำหรับใครที่เหมือนกับ มันน่าจะอยู่ในบรรยากาศที่มันสบายๆพอแล้วที่จะสามารถค้างห้องเขาได้แล้วตอนเช้าค่อยกลับหรืออะไรแบบนี้หรือว่าใส่เสื้อผ้าเขากลับหรือใส่เสื้อผ้าเขานอนอะไรแบบนี้นะคะ อันนั้นก็เป็นสิ่งที่เขาอยากเห็นเป็นสิ่งที่เขาเหมือนกับจินตนาการว่าอยากจะได้ลองดูอยากจะได้ลองอะไรนะ ของคนกลุ่มที่1ประมาณนี้เดี๋ยวเปิดไพ่ออราเคิลให้ก่อนไปนะคะว่าอะไรยังไงคนกลุ่มนี้นะคะ คนกลุ่มนี้คอมเมนต์มาหน่อยว่าอยู่ใน stage ไหนของความสัมพันธ์ส่วนใหญ่น่าจะเป็นคนคุยแหละคนมีแฟนอาจจะไม่ได้เยอะแต่ว่าเป็นคนคุยที่เคยแซบกันมาบ้างแล้วไม่ได้แบบว่าเป็นครั้งแรกหรือถ้าเกิดว่านี่เป็นการแบบไปแบบ full option ครั้งแรกอะก็อาจจะประมาณนั้นนะคะ บางคนอาจจะไม่ได้แบบไม่ได้ยังไงคือเคยไปกันแล้วแต่ว่ายังไม่ได้แบบโอ้โหถึงสุดอะไรเงี้ยก็อ่ะว่ากันไปอ่ะมาดูไพ่ Oracle ของคุณกัน Honesty is essential นะคะใบแรกใบที่2อ่ะใบแรกแปลก่อนความซื่อสัตย์เนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในความสัมพันธ์นะคะแสดงความรักด้วยความซื่อสัตย์ด้วยความจริงใจนะอ่ะใครชอบดูไพ่แบบนี้อย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ให้นะคะอีกใบหนึ่ง Choose Love นะคะกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เล่าให้ฟังหน่อยว่าเรื่องราวของคุณเป็นอย่างไรแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวจะไปกองที่2ละ สวัสดีค่ะคนกองที่2หรือว่าคนที่เลือกคอใสนะคะอ่ะกล้องไม่โฟกัสโอ้ยตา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 ยอ่ะเดี๋ยวขอเรียงไพ่ก่อนนะจ๊ะขอเรียงไพ่ก่อนอู้ไพ่ดีนะ ไพ่ดีนะ ชอบคนนี้ อ่ะ เบื้องต้นเขารู้สึกยังไงกับเรา เขารู้สึกชอบเรามาก รู้สึกว่าเราคือคนที่รอคอยอยู่ รู้สึกว่า คือพูดไงดี คือเหมือน Nine of Pentacles คือมันยังไม่ได้สุด มันยังไม่ได้แบบว่าเป็น10มันยังไม่ได้แบบว่า มันยังไม่ได้คือที่สุดของที่สุดของที่สุด แต่ว่า คือถ้าเกิดว่ามี100คะแนนเขาให้เรา90อะ คือนี่ว่าแบบว่ามันไม่มีมนุษย์คนไหนที่จะตรงสเปคใครได้ขนาดนั้นอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคือเราคือเป็นคนที่ใช่ที่สุดในความรู้สึกเขาแล้วแหละนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์มันเริ่มต้นได้ดีนะ ความสัมพันธ์มันเริ่มต้นได้ดี อยากจะทำให้ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่จริงจัง เติบโต เป็นความสัมพันธ์แบบ เป็นความสัมพันธ์ที่ประสบความสำเร็จ เป็นความสัมพันธ์ที่โอเค เป็นความสัมพันธ์ที่แบบงดงามนะคะ โอ้ยไพ่ดีมากสำหรับความรู้สึกเขา เขารู้สึกดีกับเรามากจริงๆนะคะ เขารู้สึกดีกับเรามากแบบ มากๆอะ มากๆโคตรๆเลยนะคะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดู เพราะฉะนั้นข้ามเรื่องความรู้สึกไปเลยเนาะ เพราะความรู้สึกมันคือมันเต็มที่ที่สุดแล้วอะ ก็คือแบบว่าไม่ต้องคิดมากเลยว่า ถ้าเกิดสงสัยว่าเขาชอบเราจริงหรือเปล่า เขามาจีบเราจริงหรือเปล่า เขารักเราจริงหรือเปล่า จริง จริงทุกข้อ ติ๊กถูกทุกข้อ เพราะฉะนั้นแกเรื่องความรู้สึกเขาไม่ต้องสนใจแหละ ข้ามมาเรื่องนี้เลยดีกว่าว่า เขาเนาะอยากจะ ทำอะหยังกับเรานะคะอ่ะเดี๋ยวไพ่จะวางไว้ ด้านล่างนี้เนาะ ด้านล่างนี้เนาะจะได้ไม่แบบอุ้ย ฉุแบบ กระฉูดเกินไปหรืออะไรเกินไป โอเค ขนาดไพ่อะ ยังดีเลย แล้วก็หลายๆคนในความสัมพันธ์นี้นะ เอ้ย หลายๆคนในกองเนี้ย คือเอาจริงๆ หลายๆคนอาจจะเป็นการที่เพิ่งเริ่มต้นนะคะ เพิ่งเริ่มต้น เพราะว่าเอสขึ้นเยอะเนาะ มีเอสในนี้ มีเอสในนี้ เอสขึ้นเยอะ เป็นช่วงเพิ่งเริ่มต้นนะคะ เพิ่งเริ่มต้น แต่ดูมีแนวโน้มไปได้ดี ถ้าเกิดใครบอกว่าคบกันมา10ปีแล้วค่ะ อาจจะเป็นช่วงเหมือนแบบ เปลี่ยนถ่ายทางความรู้สึกแบบเปลี่ยนถ่ายไปอะไรที่มันแบบว่าเป็นสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นเนาะ เป็นสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้น เป็นสถานะใหม่ที่เกิดขึ้นนะคะอ่ะ ช่วงเปลี่ยนถ่ายระหว่างความสัมพันธ์แหละ ช่วงเปลี่ยนถ่ายความรู้สึกอาจจะ บางอย่างจบไป แล้วบางอย่างก็เริ่มต้นขึ้นใหม่ เช่น บางคนอาจจะแบบคบกันมา10ปี แต่มันไม่เคยมีอะไรคืบหน้าเลย ช่วงนี้แหละ คือช่วงที่จะเปลี่ยนถ่าย คือช่วงที่จะแบบถ่ายเท แบบพลังงานถ่ายเทความรู้สึกถ่ายเทแบบ ให้มันเติบโตงอกงามขึ้นไปเป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะอ่ะแต่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนที่เลือกกลุ่มนี้จะต้องแบบคบมา10ปีนะ ยกตัวอย่างเฉยๆนะคะ แต่คนส่วนใหญ่ก็คือเพิ่งเริ่มต้นแหละนะ เพิ่งเริ่มต้นนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะทำกับเรานะ <laughs> มีไพ่ Death ขึ้นอะคือถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องอื่นๆก็คงตีความหมายไปอีกแบบนึงแต่พอมันมาเป็นเรื่องเนี้ย ไพ่ใบเนี้ยส่วนตัวเราอะเราเลยจะตีความหมายว่าคือเขาอยากจะทำจนเราแบบว่า หมดแรงนะหมดแรงหมดแรงไปเลยนะคะ แล้วก็ มี Temperance อะก็คือ ทั้งเขาทั้งเราอยากจะแบบแลกเปลี่ยนนะคะ เทน้ำเนาะ Temperance เพราะฉะนั้นอ่ะคิดต่อคิดต่อฉันบางอย่างฉันหงุดหงิดมากบางอย่างฉันอาจจะพูดไม่ได้ไงเดี๋ยวถ้าแบบว่าช่องคนตามเยอะๆอาจจะทำกลุ่มที่แบบว่า มีแบบ แจกเท่านี้แล้วอยู่ถาวรแล้วก็ดูที่แบบว่าไม่เซ็นเซอร์คำแบบพูดไปเลยตรงๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเดี๋ยวต่อไปอาจจะทำแต่ว่าตอนนี้ก็คือ จะพูดเป็นโค้ดแล้วทุกคนต้องไปคิดต่อกันเองก่อนนะคะอ่ะ โอเค แล้วก็มีที่แบบว่า นอนสลบไสลด้วยกันก็คือ2หลายใบนะหลายใบ2ใบนะคะแล้วก็มี Death แล้วก็มี Temperance ก็คืออยากจะแลกเปลี่ยนแบบว่าความแบบ พลังแห่งชีวิตกันจนหมดแรง <coughs> โอ้ยกูสรรหาคำมากอะ <coughs> โอเคกันจนหมดแรงนะคะแล้วก็แม้ว่าเราจะหมดแรงไปแล้วเนี่ยก็ยังจะดูแลเราด้วยความรักความห่วงใยและทุกๆภาพอะ เกือบทุกภาพที่เห็นถ้าเกิดว่ามีคนสองคนอยู่ด้วยกันอะคือเขาพะเนาพะนอเรามากๆสิ่งที่เขาอยากจะทำเราคือการเอาใจเราการทำให้เรารู้สึกมีความสุขการทำให้เรารู้สึกเต็มอิ่มการทำให้เรารู้สึกว่า มันดีทุกๆอย่างมันดีทุกๆอย่างมันจึ้งทุกๆอย่างมันใช่นะคะ อยากจะทำให้เรารู้สึกดีที่สุดนะมีการที่แบบว่าให้ดอกไม้แม้ว่าเราจะรู้สึก คือถ้าเกิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้ว เราไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยเขาพร้อมจะปรับเขาพร้อมจะง้อเขาพร้อมจะแบบว่า เขาพร้อมจะโอ๋นะคะเขาพร้อมมากๆเลยที่จะทำให้เราแบบรู้สึกดีเพราะฉะนั้นถ้ามันมีอะไรที่คุณอยากได้อะคือเขาอะอยากจะแบบว่า ดูดดื่มกับคุณเต็มที่ แต่ถ้ามีอะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากได้คุณรู้สึกว่าคุณขาดคุณสามารถบอกคนคนนี้ได้นะคะคุณสามารถบอกคนคนนี้ได้เพราะเขาพร้อมที่จะเซิร์ฟพร้อมที่จะทำให้มันเติมเต็มพร้อมที่จะทำให้มันแบบว่า มีความสุขที่สุดอะเพราะเขาอยากให้เราแบบมีความสุขที่สุดเหมือนกันนะอ่ะเดี๋ยวจับฉลาก2ใบนะคะ2ใบ ปึ๊บไม่เกี่ยวกับใบฟ้านะเพราะว่าวันนี้ไม่ได้จะดู part ว่าเขาชอบแบบ part ไหนของเราแต่ว่ามีคลิปอื่นๆที่ดูไปบ้างแล้วแหละถ้าใครอยากรู้ก็อาจจะไปเปิดดูคลิปนั้น เขาโอเค สิ่งที่เขาอยากทำกับเราในค่ำคืนนี้ สิ่งที่เขาอยากจะเห็นนะคะ เขาอยากจะเห็นเราเล่นกับตัวเองให้เขาเห็นค่ะ หรืออาบน้ำให้เขาดูนะคะ 2 อย่างนี้เลือกเอาได้ตามเลเวลความแซ่บซ่าของเรานะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นคนเรียบร้อยมาตลอดค่ะ อยู่กับร่องกับรอยมาตลอดค่ะ เป็นคนที่แบบว่า oh my god สังคมมองเข้ามาแล้วแบบว่ากราบไหว้บูชาแบบอีนี่เรียบร้อยมาก เราก็อาจจะเริ่มต้นที่เบาๆ ก็คืออาบน้ำให้เขาดูก่อนอะไรแบบนี้ หรือแบบให้เขาเห็นไม่ได้ล็อกประตูหรืออะไรอย่างนี้นะ ให้มันแบบว่าไม่ได้ดูโฉงฉางมากเกินไปแล้วค่อยๆเพิ่มเลเวลขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เพราะมันก็คือสิ่งที่เขาอยากเห็นสิ่งที่เขาอยากอะไร อ้าว ขอให้เขาอาบน้ำให้ โอเค งั้น <chuckles> 2 ใบขึ้นมาเหมือนกันขนาดนี้ งั้นยืนยันว่าอะเป็นเรื่องอาบน้ำ ให้เขาอาบน้ำให้อาบน้ำด้วยกัน อะไรว่าไปนะ อันนี้คือสิ่งที่เขาอยากทำกับเรานะคะ อ่ะ เดี๋ยวดูไพ่ออราเคิลต่อ ของคนกลุ่มนี้ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์เล่าให้กันฟังว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงอะไรว่าไป อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ออราเคิลนะคะ ไพ่ออราเคิลมันใบใหญ่ๆสับไม่ถนัด ขอสับหลังกล้องแล้วกัน แต่ทุกคนฟังเสียงไปนะ ทำสมาธิไปนะ อ่ะ มาเดี๋ยวหยิบขึ้นมา2ใบ ปึ๊บ consider your foundation นะคะ อ่ะ ปูรากฐานของความสัมพันธ์ไว้ให้ดี ดูรากฐานของความสัมพันธ์ไว้ให้ดีนะคะ แล้วก็อีกใบหนึ่ง act as if your partner is here นะคะ ก็คือ อันนี้จะแปลไงดี อันนี้ก็คือมี someone เป็นของตัวเองกันอยู่แล้วเนาะ ก็คือไม่ คือใบเนี้ยมันหมายถึงว่าไม่ว่าเราจะแบบมีคนคนนั้นในชีวิตอยู่แล้วหรือยังอะให้ทำตัวเหมือนเรามีคนคนนั้นแล้วนะคะ consider them นะคะ นึกถึงใจเขา นึกถึงใจเรานะคะ อาจจะแบบว่า นอกจากที่เขาพะเนาพะนอเราแล้วเนี่ย ทำให้เรามีความสุขแล้วเนี่ย อะไรที่เราสามารถทำให้เขาแฮปปี้ ทำให้เขารู้สึกเต็มอิ่มได้อะ ก็ควรที่จะทำ ก็ควรที่จะทำให้เนาะ อ่ะ กลุ่ม2ประมาณนี้จ้า กองของคุณ ใครอยากดูเรื่องอะไรอีก เอาหัวข้อมาเลยนะ เดี๋ยวเปิดให้ จะเป็นธรรมดา จะเป็น 18 บวก จะเป็นอะไร ได้หมดจ้า โอเค บายบาย สวัสดีค่ะ คนกองที่3 หรือว่าคนที่เลือก Howlite นะคะ อ่ะ มานี่คือกองของคุณ เดี๋ยวเรามาเริ่มดู เปิดไพ่กันก่อน เริ่มดูก่อนความรู้สึก อ้าว ทำไมอย่างนี้ล่ะพ่อหนุ่ม ทำไมอย่างนี้ล่ะสาว ทำไมอย่างนี้ล่ะ non binary เรียกว่าอะไรดีในภาษาไทย ฉันไม่รู้ อ่ะ เคลียร์กันตรงนี้ก่อน บางคนจะแบบว่า เออ มันแบบว่าเปิดไพ่ยังอะไรยังไงเราไม่ได้แบบว่าความสัมพันธ์แบบ heterosexual หรือว่าความสัมพันธ์ชายหญิง ไพ่เป็นแค่พลังงาน ไม่เกี่ยวเลยว่าจะแบบว่าเป็นเพศอะไรนะคะ ไพ่เป็นแค่พลังงาน เรา match เอาว่าพลังงานเรามัน match กับ masculine energy หรือ feminine energy ทุกๆคนมีทั้งสอง energy อยู่ในตัวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ไม่ใช่ point นะคะสำหรับเพศในการเปิดไพ่ในการดูไพ่เนาะ แล้วก็ สาเหตุที่อ่านโดยแทนตัวเป็นผู้หญิง เพราะว่าคนอ่านเป็นผู้หญิงไง ก็คือเป็นสิ่งที่ฉันแบบสามารถอธิบายได้ดีกว่าได้ง่ายกว่านะคะ ถ้าเกิดว่าคนที่มาดูไม่ใช่ก็สลับก็พลิกเอา ไม่ใช่เรื่องแบบไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลยนะคะ ก็พลิกเอาได้เลยนะ ทุกอย่างแบบสลับกันได้นะคะ โอ้ เอามา ความรู้สึกของเขาที่มีต่อเรา คือเราเป็นคนที่ทำให้เขาคิดมาก เราเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกแบบ รู้สึกกังวลใจ รู้สึกไม่ค่อยปลอดภัย รู้สึกแบบ อยู่ตลอดเวลา แต่ในตรงเนี้ยเขาก็มองว่าเราเป็นคนที่เขาสามารถสร้างอนาคตด้วยได้ มองอนาคตไว้ด้วยได้นะคะ แล้วมองว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้าง perfect เป็นคนที่ค่อนข้างแบบว่าดีในทุกๆด้านทุกๆรายละเอียด คืออยากได้เราเป็น partner นะคะ แต่มีบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกกังวล รู้สึกไม่มั่นใจ ถ้าเป็นคนคุยอาจจะเป็นเพราะว่าเขากำลังจีบอยู่ หรือเป็นอยู่ในช่วงจีบๆกันเนาะ มันก็มีความไม่มั่นใจ ถ้าเป็นแฟนกันแล้ว หรืออะไรยังไงเนี่ย มันก็อาจจะมีบางส่วนที่เขารู้สึกว่า เอ๊ะ เขาจะไปต่อกับเราได้จริงๆหรอ ด้วย condition อะไรว่าไปนะคะ อ่ะ ประมาณนี้เบื้องต้นในส่วนของความรู้สึก แต่ที่มาเปิดดูวันนี้ก็ไม่ได้มาดูความรู้สึกกันเนาะ เราอยากจะมาดูว่า อ่ะ เขาอยากจะทำอะไรกับเรา โอเค คือจากไพ่อะนะ คือเขามองเราว่าเราเป็นแบบ Empress ใช่ไหม เราเป็นแบบ เราเป็นคนที่มันแบบ พูดไงดี เราเป็นคนที่มันโคตร perfect โคตรดี โคตรแบบ ในทุกๆด้าน เพราะฉะนั้นไพ่ที่มันขึ้นมาส่วนใหญ่เลยนะ คืออยากจะสยบเราเว้ย เออ คือเขารู้ว่าเราคือแบบ เขารู้ว่าเราคือ Empress Empress ขึ้น2อันเลยทั้งในตัวความรู้สึกเขาและในตัวสิ่งที่เขาอยากจะทำ คือเขามองว่าเรา perfect ในทุกๆด้าน ทั้งแบบ ทั้งด้านที่คนภายนอกเห็นคนอื่นเห็น และทั้งด้านที่แบบว่าด้านนั้นน่ะ เขาก็รู้สึกว่าเราก็ perfect เหมือนกัน โดยที่มันอาจจะทำให้เขารู้สึก พูดไงดี ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองนะคะ อาจจะรู้สึกว่าเหมือนแบบ เขาอาจจะด้อยกว่าเราในบางอย่างนะอันนี้เป็นเรื่องของความรู้สึกเขา เรื่องจริงเป็นยังไงไม่รู้ แต่ในความรู้สึกเขา เขาอาจจะรู้สึกว่าเราค่อนข้าง out of his league นิดนึง เราค่อนข้างแบบไม่ได้อยู่ในลีกเดียวกับเขา เขารู้สึกว่าเราแบบ เราค่อนข้างโอเคกว่าเขาในทุกๆเรื่องนะคะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เขาอยากจะทำคือเขาอยากสยบเรา เขาอยากให้เราแบบว่าอ้อน ออดอ้อน อยากให้ส่วนเนี้ยเป็นส่วนที่ทำให้เขารู้สึกเหมือนกับ รู้สึกควบคุมเราได้มากขึ้นนะคะ แต่ว่า ไม่ได้เป็นการที่ควบคุมแบบเห็นแก่ตัวแบบเขามีความสุขอยู่แค่ฝ่ายเดียวนะคะ มันเป็นการควบคุมที่เขารู้สึกว่าอยากทำให้เราแบบอ่อนระทวยโดยที่ พูดไงดี คลังคำศัพท์น้อยไง <laughs> ในเรื่องแบบเนี้ยคลังคำศัพท์น้อยมาก ต้องแบบนักเขียนนิยายที่แบบเขียนนิยายโรแมนต์เขาจะคงจะคลังคำศัพท์เยอะและพูดได้ลื่นกว่านี้ คือฉันน่ะมีภาพในหัวมีสิ่งที่แบบว่ารู้สึกจากไพ่ใช่ปะแต่บางอย่างอะ รู้สึกว่าถ้าอธิบายออกไปอะ ฉันโดนปิดช่องแน่เลยอะเพราะฉะนั้นขอตั้งสติแป๊บนึง เมื่อกี้พูดถึงอะอยากทำให้เราแบบ อยากทำให้เราเหมือนสยบเหมือนแบบรู้สึกว่าเขาแบบ เขาคือ daddy อะเขาคือแบบ เขาคือคนนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นผู้คุณเป็นผู้ชายมาดูอย่างเงี้ย คุณก็สลับเอาเนาะเขารู้สึกว่า โอเคอยากมีสักเรื่องที่เขารู้สึกว่าเขาชนะเราอะว่างั้นเถอะนะคะ แต่สุดท้ายแล้ว goal คือการทำให้เราสำลักความสุข เพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็นแบบฝ่ายไหนแบบไหนนะคะ สุดท้ายแล้วถ้าเรื่องแบบเนี้ยถ้าเกิดว่าเราโอเคมีความสุขทั้งคู่อะมันก็ไม่ได้มีใครแพ้ไม่ได้มีใครชนะก็คือ win กันหมดนะคะ เนี่ยคือสิ่งที่เขาแบบ เบื้องต้นเนาะจากไพ่เพราะว่าขึ้นมา ค่อนข้างเป็น story เดียวกันว่า อยากสยบเรานะคะอ่ะเดี๋ยวดูจับฉลากหน่อยของคนอื่นจับกลุ่มละ2กลุ่มนี้ก็กลุ่มละ2แล้วกันมีร่วงมาอันนึงอ่ะ เอาอันที่ร่วงแหละขออ่านหลังกล้องนะคะเพราะว่าสายตาสั้นเอาไปอ่านหน้าห้องกล้องแล้วมองไม่เห็น อ่ะเขาอยากให้เราแบบว่า เปลือยแบบเนี้ยแต่ใส่รองเท้าส้นสูงนะคะหรือใส่ชุดคลุมอาบน้ำแล้วให้เขาเดาว่าข้างล่างนี้มันคืออะไรอยากให้เราแบบ ทำอะไรบางอย่างที่เหมือนเป็นการแบบยั่วเขาอ่อยเขานั่นแหละว่าแบบว่าเธอลองทายดูสิว่าเหมือนเราแบบต้องการเขาก่อนเป็นคนเริ่มก่อนบ้างนะคะแต่สุดท้ายแล้วก็คือให้เขาควบคุมนั่นแหละแต่ว่าเริ่มก่อนอะไรเงี้ย อ่ะ อยากให้ใส่ชุดสวยๆ อันนี้ก็ยังเป็นชุดสวยๆ อยู่แบบเอาเดรสสวยๆ เอารองเท้าสวยๆ มาแบบว่ามาให้เขาช่วยเลือกเปลี่ยนชุดต่อหน้าเขาหรืออะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งตรงเนี้ยนะเรามองว่ามันอาจจะเป็นการที่พูดไงดี อยากให้เราแต่งแบบสวยมันไปแบบดินเนอร์ rooftop หรืออะไรแบบนี้หรือไปงานแต่งเพื่อนมาไปเป็นเพื่อนสาวๆมาอยากให้เราแบบ แต่งตัวสวยๆแบบนั้นทำผมแต่งหน้าหรืออะไรอย่างนี้แล้วก็เหมือนมาแบบว่าสุดท้ายแล้วเราก็แบบว่า ก็มาถอดต่อหน้าเขาอะไรอย่างเงี้ย นะคะแล้วก็อยากให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยถึงเราจะแบบว่าออกไปข้างนอกแล้วเราสวยเราดูดีเราอะไรแค่ไหนอะเราก็แบบว่า เราก็แบบ ก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นกับเขาเขาจะเป็นคนเดียวที่ไม่ได้เห็น barrier นั้นๆของเรานะคะอ่ะไพ่ออราเคิลบ้าง ไพ่ออราเคิลบ้างอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์นะคะคอมเมนต์ไว้ด้วยนะ be supportive นะคะ be supportive นะให้ support เป็น support system ที่ดีให้กับเขานั่นแหละเราว่าเขาเป็นคนคิดมากแล้วไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเพราะฉะนั้นก็อยากให้เหมือนกับคอย support คอย cheer up คอยแบบว่าเฮ้ย you ดีแล้วเราเลยได้เลือก you ไง you แบบไม่ต้องคิดมากเลยนะอะไรอย่างนี้เนาะ มา the only thing that is real is love นะคะสิ่งที่จริงสิ่งที่แบบ สิ่งเดียวที่จริงแท้ก็คือความรักเนาะเพราะฉะนั้นก็ให้ใช้ความรักในการคุยในการดูแลกันนะคะแล้วทุกอย่างมันจะดีเองคนกองนี้ไพ่ก็ดีเหมือนกันไพ่ก็ดีเหมือนกันมีแค่แบบว่า issue ความไม่มั่นใจนิดนึงแต่ว่าเรื่องอื่นๆค่อนข้างดีค่อนข้าง flow ค่ะ บ๊ายบาย